เสน่ห์ของคุณทำให้เขาใจละลายเลยนะคะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์มากกว่าปกติเข้าไปทวีคูณอีกนะคะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้คนในความสัมพันธ์ของคุณต้องบอกเลยเขาดูคลั่งรักคุณ ดูหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมาก ดูเขาแบบว่า รู้สึกใจละลายกับคุณในหลาย ๆช็อตหลาย ๆ ตอนหลาย ๆ ช่วงเวลาเหลือเกินนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้เสน่ห์ของคุณน่าจะเย้ายวนและก็รุนแรงมาก จนทำให้ใครหลาย ๆ คนรู้สึกใจละลายไปกับคุณได้อย่างแน่นอน นะและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำให้เขาใจละลายมากกว่านี้วันนี้มี3ประโยคที่จะทำให้เมื่อคุณพูดกับเขาแล้วเขาใจละลายเพิ่มเติมจะเป็นอะไรอย่างไรบ้างเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ Ten of Wands Eight of Swords Five of Swords และนี่คือ 3 ประโยคที่พูดแล้วทำให้คนใจละลาย นะ คุณคือเหตุผลที่ทำให้ฉันเชื่อในพรหมลิขิตว้ายนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะการที่คุณพูดแบบนี้นะเป็น inner ที่คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่เคยเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตเลยแต่การที่คุณได้เจอกับเขาแล้วเนี่ย ทำให้คุณมีความเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตขึ้นมานะถ้าเกิดเขาได้ฟังคำนี้ขึ้นมานะต้องบอกเลยใจละลายเพราะตัวเขาเองก็อาจจะไม่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะแต่การที่มีคนคนหนึ่งมาบอกเขาว่าเขาคือเหตุผลที่ทำให้เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตมันทำให้ใจละลายใจฟูมาเข้าใจว่า นะสอง ไม่รู้เพราะอะไร แต่อยากอยู่ใกล้คุณไปนานๆว้ายเนาะถ้าเกิดว่าคุณพูดประโยคนี้กับเขาต้องบอกเลยเขาใจละลายแน่นอนนะคะเพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ความรู้สึกของการสื่อสารแบบนี้มันสื่อสะท้อนว่าเราเนี่ย อาจจะรู้สึกว่า ไม่มีความรักเหมือนเป็นความรักแบบไม่มีเหตุผลนะ มันเหมือนกับมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะเรื่องของโชคชะตาอะไรบางอย่างเราก็ไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาให้กับเขานะรู้แค่ว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะแต่รู้แค่ว่าอยากมีคุณอยู่ใกล้ๆอยู่เคียงข้างไปแบบยาวๆนานๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าสื่อสารแบบนี้นะมันเหมือนกับว่า feeling ของคนที่ได้ยินน่ะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเอง ก็รู้สึกไม่เหงาเช่นเดียวกันนะเขาเองก็อาจจะ โดดเดี่ยวมานานพอคุณพูดประโยคนี้เขาอาจจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า มีคนเห็นคุณค่าในตัวเขามีคนอยากอยู่เคียงข้างเขาและอยากจับมือกันไปยาวๆมันทำให้เขารู้สึกใจฟูและใจละลายได้เลยนะ 3ฉันไม่ได้หาคนที่สมบูรณ์แบบแค่หาคนที่ไม่หายไปไหนก็พอ แค่คุณไม่หายไปไหนอ่ะ ฉันก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วว้ายนะ <laughs> คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ การที่เราสื่อสารกับเขานะมันมีหลายช็อตมากเลยนะกับประโยคนี้หนึ่งคือ ฉันไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบนะคะ เขา เป็นการสื่อสารเพื่อให้เขารับรู้ว่าเราไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบใดๆไม่ว่าเขาจะฐานะอะไรเป็นใครอย่างไรแบบไหนเราไม่ได้ต้องการที่จะต้องการมีคู่ที่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบเราไม่ต้องการคนสมบูรณ์แบบเราแค่ต้องการคนที่อยู่เคียงข้างเรานะไม่หายไปไหนก็พอนะคะซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้อย่างที่บอกไปนะไม่ต้องหาอะไรที่สมบูรณ์แบบแค่อยู่ด้วยกันน่ะก็พอแล้วนะไม่ต้องสมบูรณ์แบบหรอกแต่แค่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไม่หายไปไหนมันก็พอแล้วแล้วถ้าเกิดว่า แค่คุณไม่หายไปไหนอ่ะชีวิตฉันก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเข้าใจปะคือแบบแค่มีกันและกันแค่นี้มันก็อบอุ่นหัวใจมันก็พอใจแล้วมันก็พอดีแล้วมันก็ดีพอแล้วเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเขาได้ประโยคนี้เนาะได้ยินประโยคนี้จากเราเข้าไปต้องบอกเลยเขาใจฟูใจละลายกับเราแน่นอนนะมันคือความโรแมนติกที่แสดงออกให้รับรู้หลายส่วนเลยทั้งในส่วนของการที่เราไม่ได้แบบคบคนที่ฐานะหน้าตาหรืออะไรต่างๆไม่ได้มีข้อจำกัดเลยไม่ได้หาคนที่สมบูรณ์แบบเลยแค่หาคนที่แบบไม่หายไปไหนแค่แบบรักคนด้วยหัวใจอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความโรแมนติกที่เขาฟังแล้วเขาก็ใจละลายเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ และการที่บอกว่าแค่คุณไม่ไปไหนอ่ะ ฉันก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเนี่ยก็คือทำให้เขาใจละลายได้เลยว่าการมี ของเขาการมีอยู่ของเขาอ่ะมันทำให้เราแบบเหมือนเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วเว้ยการที่เราพูดประโยคนี้ต้องบอกเลยว่าทำให้เขาใจละลายได้อย่างแน่นอนและต้องบอกเลยว่าให้จดจำและนำไปใช้แล้วเขาจะได้รู้สึกใจละลายกับเสน่ห์ของคุณนั่นเอง นะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ